คลิปนี้เราจะมาพูดถึงหัววัดเติมลมกันนะครับ ตัวแรกคือ Mito MI 5040 ตัวนี้สัญชาติไต้หวันครับ Capacity อยู่ที่ 11 บาร์หรือ 160 psi นะครับ สายยาว 30 เซนหรือ 12 นิ้วนะครับ หน้าปัด 2 นิ้วครึ่งครับ ตัวนี้เป็นหัวเติมลมรุ่นยาวครับ ตัวถัดมานะครับจะเป็นแบรนด์คอนดอร์รุ่น CG 4-12 ตัวนี้สัญชาติญี่ปุ่นครับ Capacity จะอยู่ที่ 8 บาร์หรือ 120 psi มาพร้อมกับสายยาว 45 เซนหรือ 18 นิ้ว ตัวนี้เป็นหัวเติมลมรุ่นยาวหมุนอิสระนะครับ เป็นระบบลูกลอยครับ จะซ่อนอยู่ด้านในเกดูแลรักษาง่ายครับ ตัวถัดมานะครับจะเป็นสัญชาติอิตาลีครับ เอนี่ รุ่น 25A2 นะครับ Capacity อยู่ที่ 10 บาร์หรือ 150 psi จะเป็นหน้าปัด 1 นิ้วครึ่งเกลียวออกหลังนะครับ สายยาว 30 เซนหรือ 12 นิ้วครับ ตัวนี้ด้ามจับกระชับมือครับ และมีปุ่มปล่อยลมอยู่ข้างๆ สะดวกสบายครับ ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นสัญชาติอเมริกันครับ ยี่ห้อมิลตันครับ รุ่น S506 ครับ Capacity อยู่ที่ 10 บาร์หรือ 150 psi สายยาว 30 เซนหรือ 12 นิ้วมาพร้อมกับหัวเติมลมทองเหลือง หมุนฟรีอิสระ 360 องศา เป็นระบบลูกลอยเช่นกันครับ ตัวเนี้ย สายลมจะค่อนข้างหนา และลูกลอยซ่อนอยู่ข้างในทำให้ทนต่อการใช้งานครับ และมี รูอยู่ด้านหลังเอาไว้เวลาเปลี่ยนข้อต่อครับ